สวัสดีค่ะทุกคนมาทำแกงจืดกระดูกหมูใส่ฟักค่ะทุกคน อันนี้เป็นหัวหอมใหญ่แล้วก็เห็ดค่ะทุกคน นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่ลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ใส่ซอสลงไปค่ะ ซอสปรุงรส ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็เดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ฟักลงไปค่ะ อันนี้ฟักที่เราหั่นแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าฟักก็ต้องใช้เวลาต้มนานนิดนึงนะทุกคน แกงจืดกระดูกหมูใส่ฟักค่ะ เราจะต้มไปสักพักค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ตอนนี้ฟักของเราก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะทุกคน เราต้มแล้วเราก็ปิดไฟไว้สักพักนะทุกคน แล้วเราก็มาต้มอีกทีค่ะ มันจะช่วยให้นิ่มขึ้นค่ะทุกคน จะได้ไม่ต้องใช้แบบว่าต้มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราจะใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงจืด เมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อย ตอนนี้แกงจืดกระดูกหมูใส่ฟักของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หั่นเนื้อออกจากกระดูกแล้วค่ะ เนี่ยเมนูง่ายๆแต่อร่อย สีสันน่าทานค่ะทุกคน มาทานข้าวกันค่ะ เนี่ยเสร็จแล้ว